สวัสดีครับ นักศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Uranian Astrology Remote Learning ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ มีการเปิด สอนในหลักสูตรแบบนี้นะครับ จากเดิมที่เราไม่เคยเปิดมาก่อนเลย นะครับ ตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมา ผมสอนแต่ ออฟไลน์ คือสอนในห้องเรียนตลอด นะครับ แล้วก็มี คนที่ให้ความสนใจอยากจะเรียน นะติดต่อมาเพื่อที่จะเรียน ออนไลน์ ครับ ซึ่งการเรียนออนไลน์นั้นผมมองว่า ประสิทธิภาพของการศึกษานั้นคงไม่ได้เท่าที่ควร นะครับ เพราะว่าการที่จะเปิดห้องสนทนาโดยใช้โปรแกรมต่างๆ ซึ่งทุกคนจะต้องมา อยู่ณเวลาเดียวกัน เพื่อจะได้เรียนพร้อมๆกัน นะครับ ซึ่ง ก็เป็นปัญหาของผู้เรียนเองที่ ไม่สามารถที่จะ จัดเวลาให้ตรงกันได้ เพราะถ้าหากว่าถ้าสามารถจัดเวลาให้ตรงกันได้ ก็มานั่งเรียนในห้องเรียน ก็น่าจะดีกว่า นะครับ แต่ทีนี้เมื่อสถานการณ์ในช่วงนี้ มีปีที่ผ่านมาและปีนี้มีสถานการณ์ของโควิด ก็เลย เรื่องสถานที่การศึกษาต่างๆ ก็มีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มากขึ้น แต่เท่าที่ผมติดตามดู ปรากฏว่าการเรียนหลักสูตรออนไลน์นั้น ประสิทธิภาพไม่ได้ดีเท่าที่ควร แม้แต่ระดับการศึกษาพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ยิ่งเป็นโหราศาสตร์แล้วเนี่ยโอกาสเรียนการออนไลน์เนี่ยยิ่งยากนะครับ เพราะว่าถ้า เอกสารเรื่องต่างๆถ้าไม่สมบูรณ์แล้วก็ กำหนดเวลาที่มานั่งเข้าเรียนในเวลาเดียวกันอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมา ซึ่งเป็นอุปสรรคหลายๆอย่าง ก็เลย เกิดแนวคิดขึ้นมาในเรื่องของการเรียนทางไกล ซึ่ง การ ศึกษาทางไกลนี้ ในสมัยเมื่อประมาณ 40 ปีที่ผ่านมานั้น อาจารย์พลตรีประยูร พลอารีท่าน เป็นผู้เริ่มต้น ให้มีการสอนทางไกล ซึ่งเรียกว่าหลักสูตรโหราศาสตร์ถิ่นไกลนะครับ เมื่อ 40 ปีที่แล้วนี่การศึกษาก็คือว่า อาจารย์ก็จะส่งเอกสาร ก็คือส่งชีตต่างๆให้ ผู้ที่ศึกษา ตามภูมิลำเนาที่อยู่ต่างจังหวัดทั่วๆไปนะครับ ก็ทยอยส่งไปนะเป็นทีละชุดทีละชุดอะไรต่างอาจารย์ก็จะทำเอกสารไปเรื่อยๆ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นผมก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทันในช่วงนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าเอกสารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของคนจำนวนมากว่ามีเนื้อหาต่างๆแต่ว่า เนื่องจากการศึกษาในสมัยนู้นเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยเนื้อหาความรู้ต่างๆที่ของอาจารย์นั้นน่ะ เพิ่งกลับมาจากเยอรมันไม่นานนัก นะครับแล้วก็ ในการที่ทำหลักสูตร ในช่วงนั้นเนี่ย ก็เป็นหลักสูตรที่ มีการปรับ เนื้อหาบางอย่างจากโหราศาสตร์ไทยที่อาจจะมีการมีกลิ่นของโหราศาสตร์ไทยปนๆอยู่ ในส่วนของยูเรเนียนบ้างนะครับ อาจารย์ก็มีการพัฒนาของ การสอนมาตลอดตามลำดับนะครับ ผมเรียนกับอาจารย์ประยูรเมื่อปี 2530 นั้นเป็นช่วงท้าย ช่วงปลายชีวิตของอาจารย์คืออาจารย์ถึงแก่กรรมเมื่อปี 2536 นะครับ ซึ่งในช่วง 6 ปีที่ผมศึกษาอยู่กับอาจารย์นั้นนะเป็นช่วงท้ายที่อาจารย์ก็คงจะตกผลึก หลายๆอย่างนะครับคืออาจารย์เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามแต่อาจารย์ที่อยู่ในเรื่องการศึกษามานานเนี่ย ระยะเวลาต่างๆเนี่ยก็จะมีการตกผลึกมาเรื่อยๆตลอดเวลาว่าเคยสอนมานี้ก็จะตกผลึกความคิดมา แล้วก็พัฒนาความคิดความรู้มาตามลำดับมาตลอดเวลา นะครับ ก็ถือว่าโชคดีที่ได้เรียนในช่วง บั้นปลายของอาจารย์นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นความโชคดีแล้วจะเป็นความพึงพอใจ ถ้าความพึงพอใจผมคือผมอยากจะเรียนมากกว่า อยากจะเป็นนักเรียนมากกว่าเป็นอาจารย์นะครับ แต่ตอนนี้เมื่อ ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปอาจารย์ท่านก็ จากไปแล้วนะครับ ผมก็ถูก แต่งตั้งให้มาเป็นผู้สอนตอนนั้นสมัยสมาคมโหรตรงนั้นนะครับ แล้วก็สอนต่อเนื่องมาของสมาคมอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับแล้วก็จนสุดท้ายเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาผมเกษียณผม early retire จากงาน ก็เลยหยุดงานทุกอย่างที่เคยทำ นะฮะ ก็รวมทั้งเรื่องการสอนด้วยตอนนั้นผมก็หยุดสอนไปปีหนึ่ง แต่ว่า ตอนที่หยุดไป1 ปีนั้นเนี่ยก็คือตั้งใจที่ว่า จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะไปหาอะไรใหม่ๆทำ คิดทบทวนไปมาแล้วก็ เราก็คงหาอะไรที่ดีไปกว่าโหราศาสตร์ที่เรามีอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กับโหราศาสตร์มาครึ่งชีวิตนะครับครึ่งชีวิตเลย เพราะนั้น ก็เป็นการเอาเวลาที่มีตรงนั้นเนี่ยมาทบทวน นะครับทบทวนเพื่อตกผลึกความคิด ความรู้ต่างๆที่สอนนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการเป็นนักพยากรณ์ตลอดเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมาด้วย นะครับก็ตัดสินใจซื้อ ห้องคอนโดมิเนียมที่นี่ที่บางขุนนนท์นี้เป็นห้องเรียนแล้วก็เปิดสอนเป็นของส่วนตัวไม่ขึ้นกับ หน่วยงานใดๆทั้งสิ้น แล้วก็หยุด เรื่องของการไปพยากรณ์นอกสถานที่ นะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ยกเว้นนานๆสักครั้งหนึ่ง มีงานการกุศลอะไรต่างๆติดต่อขอความร่วมมือมาก็อาจจะพิจารณาไปด้วยแล้วก็ คัดเลือกลูกศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถ ไปร่วมให้การพยากรณ์เพื่อจะหารายได้ให้กับหน่วยงานอะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็จะไปทางเรื่องของการกุศลแต่ว่า คงจะไม่รับเป็นการถาวรก็คงเป็นครั้งคราวนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในเนื้อหาหลักสูตรของเราว่าการเรียนทางไกลนี้คืออะไร การเรียนทางไกลอันนี้เนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยสังคมไทยเราก็ในปัจจุบันก็จะเห็นจาก การศึกษาของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่ใช้การสอนระบบทางไกล ก็คือว่านักศึกษาไม่ต้องมาที่สถาบัน นะครับไม่ต้องมาที่สถาบันไม่ต้องมาที่มหาลัย แต่ก็ต้องมีในช่วงว่าช่วงตอนท้ายหรืออะไรเนี่ยที่มาสรุปบทเรียนหรืออะไรกันขึ้นมา ก็คงจะประมาณนั้นนะครับว่าของสุโขทัยก็คือให้เอกสารไปหนังสือตำราไปส่งหนังสือส่งอะไรไปให้นะครับ ทีนี้อันนั้นนะเขาทำได้เพราะว่าเขามีหน่วยงานมีองค์กรมีอะไรต่างๆช่วยทีนี้ว่าของเราเนี่ยจำนวนของคนเราก็ไม่ได้มาก นะครับแล้วก็ผมก็ โดยลำพังคนเดียวแล้วก็มีลูกศิษย์ที่มาช่วยในการตัดแต่งเรื่องคลิปที่จะเอามาให้พวกเราได้ดูกันบ้าง ซึ่งผมก็คงจะไม่ไปรบกวนอะไรเขามากนะครับ ก็เลยใช้วิธีว่าเมื่อเราใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต มาพอสมควรแล้ว ก็เลยจะใช้ การส่งเอกสารต่างๆด้วยทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คืออาจจะเปิด เดี๋ยวผมจะต้องปรึกษาอีกทีหนึ่งว่าเราจะเปิด ให้สามารถดาวน์โหลด คลิปต่างๆที่สอนตั้งแต่ต้นจนจบ คลิปเหล่านี้มาจาก การเรียนจริงในห้องเรียนในช่วงระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็คือว่า ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มีการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ย ก็มีนักเรียน มาขอถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อดู ผมก็อนุญาต เพราะว่า คือพอเขาเรียนจบไปแล้วเนี่ยการที่จะทบทวนจากตำราที่เขาจดเลคเชอร์อาจจะจดทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรต่างๆและถ้ามีคลิปที่ถ่ายวิดีโอไว้ เอาไปเปิดทบทวนดู ซึ่งก็มีบางคนเอาไปใช้แล้วก็ได้ผลก็คือว่าเรียนได้ด้วยแล้วก็เอาไปดูคลิปที่บ้านด้วยแล้วก็สามารถที่จะเปิดดูซ้ำๆเท่าไหร่ก็ได้ ผมก็เลยว่าก็ดีถ้างั้นเราก็มีคลิปที่ถ่ายเอาไว้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็เอามารวบรวมดูว่า เนื้อหามันอาจจะเรียกว่าบางตอนก็ของคอร์สนี้บางตอนก็ของอีกคอร์สหนึ่งอะไรต่างๆเพื่อให้เนื้อหามันสมบูรณ์ครบถ้วน นะฮะ ก็เลยมาจัดทำเป็นหลักสูตร remote learning การเรียนทางไกลอันนี้นะครับ ซึ่ง นักเรียนที่มาเรียนโหราศาสตร์ในคอร์สนี้ ก็จะได้ คลิปการสอน เหมือนพวกที่เรียนในห้อง นะฮะครบทั้งหมดที่จะเปิดดู ออฟไลน์คุณได้นะฮะไปเปิดดูคลิปด้วยกันโดยแต่คุณจะทำอะไรก็ตามแต่เมื่อเอาไปแล้ว แล้วก็มีเอกสารประกอบการเรียนให้นะครับเอกสารประกอบการเรียนก็ อันแรกก็คือ เป็น หนังสืออันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็มีแจกให้กับคนที่เรียนในห้องเรียนนะครับส่วนของคุณก็ผมก็จะทำเป็นเอกสารให้คุณดาวน์โหลดไปนะครับ หนังสือที่ ผมมีแจกในห้องเรียนแต่ว่า เนื่องจากหลักสูตรนี้ผมลดค่าใช้จ่ายลงในเรื่องของการหาเอกสารต่างๆก็คือ หนังสือตำราที่เป็นของอาจารย์พลตรีประยูรพลอารีนะฮะที่จะมี อยู่2เล่มที่สำคัญ <coughs> ก็คือเล่มนี้อันที่1อารัมภบทโหราศาสตร์ นะครับเล่มนี้เป็นเล่มบางๆนะครับ อันที่2ก็คือคัมภีร์สุภคสนธิ นะครับคัมภีร์สุภคสนธิเล่มนี้ นะครับ ซึ่ง เป็นหนังสือตำราที่มีคุณค่ามากที่สุด นะครับซึ่ง คนที่เรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเรียนกับใครที่ไหนก็ตามแต่ทุกคนจะต้องหาคัมภีร์สุภคสนธิเล่มนี้เอาไว้เพื่อเป็นคู่มือในการ ผสมความหมายของดาว นะครับ นะฮะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อาจารย์ประยูรแปลมาจากหนังสือต้นฉบับของภาษาเยอรมัน นะอาจารย์แปลมาตั้งแต่ น่าจะ30กว่าปีแล้วล่ะนะครับ30น่าจะถึงวันนี้ก็40ปีแล้วล่ะ นะครับ <coughs> ถามว่าเนื้อหาในคัมภีร์พระคัมภีร์นี้เนี่ย ในหนังสือเนี่ยจะมีเกี่ยวกับอธิบายเนื้อหา วิธีการใช้คัมภีร์อันนี้อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็รูปแบบของสมการที่จะใช้ในการอ่านดวงชะตาอะไรต่างๆซึ่ง เรามีคลิป แนะนำหนังสือเล่มนี้ด้วย ทั้งสองเล่มเนี่ยเรามีคลิปแนะนำให้ในห้องเรียนเพราะว่า ในห้องเรียนที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยผมก็ ค่าใช้จ่ายในส่วนที่ค่าเรียนของในห้องเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือค่าหนังสือพวกนี้แหละที่เอามาให้นะครับที่ผมซื้อมาให้พวกเรา หนังสือพวกนี้ผมไม่มีการก๊อปปี้ไม่มีการถ่ายเอกสาร นะครับเพราะ หนังสืออะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นของอาจารย์พลตรีประยูรแล้วจะไม่มีการทำเอกสำเนาไม่มีการทำซ้ำ นะ ผมมี ทำครั้งเดียวคือก๊อปปี้ไว้ในเครื่องเพื่อว่าใช้การสอนแต่ว่าจะไม่มีการเผยแพร่ให้ใครนะครับ ทุกคนต้องไปหาซื้อเอง การซื้อก็สามารถสั่งซื้อจากคุณปานใจ นะคุณปานใจพลอารีซึ่งเป็นลูกสาวของอาจารย์ประยูรนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นมรดกของอาจารย์ประยูรที่ให้กับครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รักษา มารยาทในส่วนนี้ไว้ก็คือว่าเป็นสมบัติของครอบครัวเพราะฉะนั้นครอบครัวก็ควรที่จะ ได้รับมรดกตกทอดจากอาจารย์ประยูร นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ คอร์สบทเรียนทางไกลนี้ไม่ได้มีให้ก็คือเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย คือเอาพวกนี้ก่อน ในคอร์สเรียนปกติเนี่ยผมจะสอนวิธีการคำนวณด้วยมือโดยการใช้ปฏิทิน นะแล้วเราก็มีปฏิทินมาให้ด้วย แต่ปรากฏว่าเท่าที่ติดตามดูแล้ว คนรุ่นหลังมาเนี่ยในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาใช้งานเนี่ย ทุกคนก็เริ่มที่จะ ไม่ไปเปิดปฏิทินละ ก็จะใช้คอมพิวเตอร์มากกว่า แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ก็คงจะใช้ โปรแกรมมากกว่านะครับ ซึ่งโปรแกรมในวันนี้เนี่ยมีหลายโปรแกรม ทั้งของคนไทยและของต่างประเทศก็มี ผมก็ open ไว้ให้คุณไปเลือกหาเอาเองนะครับว่า จะมาปรึกษาดูกับผม หรือว่าคุณจะไปค้นหาอะไรเองก็แล้วแต่ หรือบางคนอาจจะมีแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในห้องเนี่ยก็จะมีการคำนวณด้วยมือ แล้วก็จะมีจานคำนวณนะที่เป็นจานโลหะให้ด้วย แต่ว่า ในการเรียนทางไกลนี้ผมตัดอันตัวนี้เอาไป เพราะว่า ปัญหาเรื่องการส่ง ของทางไกลอะไรต่างๆขึ้นมา ซึ่งผมตัดปัญหาตรงนี้ไปว่า ไม่ต้องส่งละกัน แล้วก็ ค่อยพิจารณาเป็นรายบุคคลไปว่าถ้าเกิดใครต้องการก็สั่งซื้อมาเฉพาะต่างหาก นะครับ ถามว่าการใช้โปรแกรมกับใช้จานคำนวณต่างกันไหมต่างกันมาก เพราะในอดีตนั้นเนี่ยเราเรียนกันมาโดยการใช้จานคำนวณที่ เขียนดาวด้วยมือแล้วก็มีแผ่นหมุนนะฮะเหมือนข้างหลังเนี่ยนะครับจานอันนี้เป็นจานที่หมุนได้นะ เป็นจานที่หมุนได้สำหรับการคำนวณดวงชะตา หาตำแหน่งดาวหาความสัมพันธ์ต่างๆ อ่านเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่ว่าในรุ่นใหม่เนี่ยคนก็จะไปใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพราะนั้นบางส่วนที่คนปัจจุบันนี้ที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะขาดหายบางส่วนเสน่ห์บางอย่างของการอ่านดวงชะตาก็จะลดน้อยลงไป อันนี้บอกตรงๆเลยว่าการใช้โปรแกรมเนี่ย จริงๆแล้วผมใช้โปรแกรมเพื่อการคำนวณดวงชะตา แต่เวลาที่จะใช้ในการอ่านอะไรต่างๆเนี่ยผม อ่านด้วยตัวเอง รวมทั้งลูกศิษย์ที่ มีความชำนาญในการทำงานแล้วเนี่ยก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะเพราะว่าในการฝึกฝนต่างๆนะครับ หลักสูตรของเราก็ เนื้อหาที่นักเรียนหลักสูตรทางไกลนี้จะได้รับก็เท่ากับคนที่เรียนในห้องเรียน ก็คือได้คลิป สำหรับ การเรียนทั้งหมดครบ ทั้งทุกๆอย่างนะครับตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็คือเรื่องของปรัชญา โหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยอาจารย์ประยูรเน้นเรื่องสำคัญก็คือว่า โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของการดูดวงอย่างเดียวเป็นเรื่องของการใช้ปรัชญา นะครับเพราะว่าบางเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องรู้ดวงชะตาก็ได้ เราสามารถใช้ปรัชญาในการ อ่านเหตุการณ์ ได้นะครับซึ่งเทคนิคต่างๆก็จะอยู่ในคลิปอันนี้เรื่องปรัชญาของ โหราศาสตร์หรือปรัชญาในอดีตปรัชญาทางด้านที่มีอยู่แล้วทางโหราศาสตร์เอามาใช้ แล้วก็ ศาสตร์สาขาอื่นก็มีการไปใช้ด้วยเหมือนกันก็มีนะครับ นี่ก็เรื่องหนึ่ง เรื่องที่2ก็คือเรื่องของดาราศาสตร์นะครับดาราศาสตร์ก็เป็นดาราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ โหราศาสตร์ก็คือเรื่องที่เราใช้ดวงดาว นะเราใช้ดวงดาวจริงบนท้องฟ้าซึ่งสามารถจะเปิดปฏิทินดูได้ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คำนวณตำแหน่งดาวเหมือนทางดาราศาสตร์ทุกประการ ซึ่ง การบอกตำแหน่งของดวงดาวในทางโหราศาสตร์กับทางดาราศาสตร์นี้เป็นตำแหน่งเดียวกัน ยกเว้นตำแหน่งทางโหราศาสตร์ไทยซึ่งจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะไม่ไปพูดถึงเพราะว่า เรามีเส้นแบ่งระหว่างโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์ทางด้านสากลตรงนี้นะครับ จากปรัชญาแล้วเรื่องดาราศาสตร์ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาของโหราศาสตร์ก็คือเรื่องความหมายของจักรราศี ว่า ราศีต่างๆหมายถึงอะไรบ้างความหมายเป็นยังไงบ้าง ส่วนของ ความหมายของคนที่เกิดราศีต่างๆเกิดวันนี้เป็นราศีอะไรต่างๆอันนี้ก็ในนั้นก็จะมีพูดถึงอยู่ ความหมายของนอกจากของราศีจักรราศีแล้วความหมายของดาว นะของดาวพระเคราะห์ต่างๆแล้วก็ทางยูเรเนียนก็จะมีดาวทิพย์อีก8ดวง นะครับซึ่งมีความสำคัญ นะ ดาวทิพย์8ดวงนี้เนี่ยเป็นการค้นพบของอัลเฟรดวิตเตอร์ผู้สถาปนาวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนอันนี้ขึ้นมาเป็นชาวเยอรมันนะครับอาจารย์วิตเตอร์ก็คำนวณ ใช้ความรู้ทาง วิศวกรรมทางด้านสำรวจ การส่องกล้องดูดาวดูท้องฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็คำนวณด้วยอะไรด้วยนะครับก็ได้ตำแหน่งดาวมาซึ่งถามว่าตำแหน่งดาวทิพย์ต่างๆนั้นเนี่ย มีจริงไหม ก็อาจจะมีตำแหน่งที่ตรงกับดาวเคราะห์ที่มีการค้นพบในปัจจุบันนี้ก็มีเพียงแต่ว่าการตั้งชื่อเรียกเนี่ยของทางโหราศาสตร์เราตั้งชื่อมาก่อน นะฮะแต่ว่าทางปัจจุบันเนี่ยทางดาราศาสตร์อาจจะไม่มาตั้งชื่อด้วยเพราะว่าเขาก็คนละถือว่าคนละส่วนกันไม่เกี่ยวข้องกันเขาก็จะไม่มา relate มาสัมพันธ์กันตรงนี้นะครับ ดาวทิพย์พวกนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ โหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยมีกลิ่นอายมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเพราะสามารถที่จะ ตั้งสมการความหมายของดาวที่โหราศาสตร์อื่นไม่ได้ใช้การตั้งสมการ โหราศาสตร์อื่นจะใช้เรื่องของความสัมพันธ์ของมุมของอะไรต่างก็ว่าไปทางยูเรเนียนก็จะมีทุกอย่างเหมือนที่โหราศาสตร์อื่นมี แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นก็คือการใช้สมการของดาวซึ่ง การเรียนรู้เรื่องสมการดาวก็คือการใช้คัมภีร์พระเคราะห์สนธิอันนี้นี่แหละนะครับที่ไปใช้ความหมายตรงนี้ จากนั้นเราก็จะเรื่องของการคำนวณดวงเรื่องของการใช้ เรื่องของเกษตรของดาวกับราศีว่าดาวดวงไหนมีความสัมพันธ์กับราศีอะไรอย่างไรแล้วก็ คุณสมบัติต่างๆนะ ของราศีต่างๆนะ แล้วก็จะไปเรื่องของคำว่าเวลานะครับ เพราะว่าการคำนวณดวงชะตาเนี่ยมันจะต้องพูดถึงเรื่องเวลา นะครับ เวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า โหราศาสตร์เนี่ยจะพูดถึงอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของกาลเทศะ นะครับ ในพื้นดวงชะตาเนี่ยเราก็ต้องอ่านตำแหน่งดาวต่างๆจากดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิด นะครับแล้วก็มาดูว่าณวันเดือนปีเกิดของเขาวันนั้นเนี่ย ดวงดาวบนท้องฟ้าอยู่ที่ไหนบ้างเราก็อ่านออกมา แล้วก็มาใช้อ่านชีวิตของเขา แล้วก็ในอนาคตจะเป็นยังไงก็โปรแกรมก็จะสามารถที่จะบอกตำแหน่งดาวในอนาคตได้ เมื่อเราอ่านดาวในอดีตได้แล้วก็อ่านดาวในอนาคตได้นั่นก็คือคำว่าพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคตแต่ความเป็นจริงแล้วโหราศาสตร์ไม่ใช่การพยากรณ์โหราศาสตร์เป็นการอ่านดวงดาว อ่านความหมายของดาวในอดีตในปัจจุบันในอนาคตนะครับ จากการอ่านความหมายของดาวต่างๆแล้วนะครับ เราก็จะไปเรื่องของการ พิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ของดาว ต่างๆนะว่า นอกจากดาวที่อยู่ในราศีต่างๆแล้วเนี่ย มันดาวแต่ละดวงเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงมีเทคนิคในการดูความสัมพันธ์ยังไงบ้าง เพื่อจะอ่านความหมายที่มันมากกว่า นะครับมีหลายคนที่บอกว่า หาหนังสือตำรามานั่งอ่านเองแล้วไปอ่านดวงไม่ได้ถูกต้องครับ โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของการอ่านหนังสือมานั่งอ่านแล้วก็ทำได้ แม้แต่ขนาด คู่มือทำกับข้าว คุณเปิดคู่มือถูกต้องคุณก็ทำกับข้าวไม่อร่อยเลย นะครับ ฉันใดฉันนั้นนะครับ ทุกวิชาความทุกความรู้ทุกวิชาความรู้เนี่ยจะต้องมีผู้แนะนำ มีครูสอนต่างๆนะครับคนที่คิดว่าสามารถที่จะเปิดตำราเรียนเองได้แล้วนั้น ก็คงจะ อาจจะมีนะครับแต่ก็โอเคครับก็คงจะไม่ง่ายนักนะครับ จากการอ่านความสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็จะมีเทคนิคเรื่องการอ่านดวงชะตาในหลายๆรูปแบบนะครับ รวมทั้งเรื่องของการใช้เรื่องของสำคัญก็คือโค้งสุริยาต โค้งสุริยาตนี่เป็นเรื่องเทคนิค ทางยูเรเนียนเลย เทคนิคในการอ่านดวงชะตากำหนดระยะเวลาของเหตุการณ์ว่า เหตุการณ์ไหนจะเกิดเมื่อไหร่ นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการพยากรณ์ นะการพยากรณ์ในเรื่องว่า จริงๆการพยากรณ์ตรงนี้มันเป็นส่วนย่อยจริงๆนะคำว่าโหราศาสตร์เนี่ยการพยากรณ์นี่เป็นส่วนเล็กๆมากนะครับเพราะว่าเราอ่านเหตุการณ์ในอนาคตได้ว่าในดวงชะตาวันเกิดเนี่ยเหตุการณ์ในแต่ละปีจะเกิดอะไรบ้างแต่ละเดือนจะเกิดอะไรบ้าง นะครับ นี่คือข้อสรุปของหลักสูตรพื้นฐานที่เราจะเรียนกันตรงนี้ นะฮะซึ่งหลายคนอาจจะถามต่อว่าแล้วอื่นๆล่ะ อย่างเช่นดูดวงเมืองได้ไหม ตอบได้เลยว่าในหลักสูตรพื้นฐานอันนี้เนี่ย ถ้า คุณเรียนรู้ไปครบถ้วน ทำความเข้าใจได้ดี คุณก็สามารถที่จะดูดวงเมืองได้ แต่ว่าคุณต้องหาหนังสืออ่านเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมหรือว่าต้องมาเข้าห้องเรียนเพราะว่าหลักสูตรตรงนั้นเรายังไม่ได้เปิดสอน นะคือเคยเปิดเมื่อก่อนนู้นแต่ว่าเราไม่ได้มีคลิปวิดีโอไว้นะก็เลยไม่ได้เปิดสอนตรงนี้เพราะว่า เนื้อหาในเรื่องของหลักสูตร Advanced ในเรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ย มันจะมีเทคนิคซับซ้อนอีกหลายๆอย่างนะฮะ ซึ่ง คงไม่ง่ายนัก เพราะฉะนั้นในการถ้าจะเรียนเรื่อง Advanced ตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะเป็นลักษณะของการมาเรียนในห้องเรียนหรือว่าการทำเวิร์กช็อปกันซะมากกว่านะครับ พูดถึงเรื่องการเวิร์กช็อปนี่ผมก็เกิดความคิดอันหนึ่งขึ้นมาว่า แม้เราจะเรียนหลักสูตรทางไกลกันนี่แต่ว่า ก็น่าจะมีโอกาสหาเวลามาพบปะกันบ้าง นะครับ อย่างน้อย สัก3เดือนผ่านไปแล้ว นะ เพราะว่า3เดือนไปนี่คุณก็คงจะได้คลิปไปดูครบถ้วนแล้ว แล้วก็อาจจะเกิดคำถามอะไรต่างๆขึ้นมาซึ่ง การเรียนของเราเนี่ยเราจะเปิดการ แอปพลิเคชันให้เราใช้ในการสนทนากันก็มีทาง LINE นะซึ่งจะตั้ง LINE กลุ่ม คราวนี้อุปสรรคของ LINE ก็คือว่า คนที่เข้ามาในกลุ่มใกล้ๆเคียงกันก็จะอยู่ในกลุ่มด้วยกัน แต่คนที่มาทีหลังเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นเนื้อหาที่การสนทนาในไลน์ในกลุ่มนี้ได้ ก็เลยเกิดความคิดอันหนึ่งว่ามีลูกศิษย์ผมเนี่ยก็เสนอว่าผมน่าจะใช้ Facebook นะ เพราะ Facebook เนี่ยใครเข้ามาเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลในกลุ่ม ของเดิมได้ เราก็เลยจะเปิด Facebook อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Facebook อีกอันหนึ่งก็คือเป็นตั้งกลุ่มเฉพาะกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนกับเราที่เข้ามาดูมาสอบถามอะไรต่างๆในกลุ่มตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นสงวนสิทธิ์ไว้ครับพวกเราเท่านั้นเอง ซึ่ง ทั้ง LINE และ Facebook เนี่ย นอกจากผมจะเข้าไปตอบเองแล้ว บางทีผมก็คงจะไม่ทั่วถึงก็อาจจะมีลูกศิษย์ผมที่ช่วยงานผมอยู่ตรงนี้ นะ ช่วยไปตอบให้เราได้ นะครับนะช่วยตอบให้เราได้สามารถพูดคุยเขาได้เขาเป็นติวเตอร์ได้เป็นพี่เลี้ยงให้เราได้นะครับ ก็ขอ หวังว่าตอนนี้สำคัญคือ การเรียนอันนี้ไม่มีการใครที่จะมานั่งดูมาตรวจสอบคุณอะไรต่างๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีวินัยในการเรียนด้วยตัวเอง เหมือนสุโขทัยนะครับ ถ้าอยากจะจบก็ต้องขยันทำข้อสอบให้ได้ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ ขยันทำแบบฝึกหัด ขยันฝึกหาดวงชะตามาอ่าน นะมา ศึกษาอะไรต่างๆ แล้วก็มีข้อสงสัยก็มาสอบถามเอา นะครับ ก็หวังว่า นักเรียนโหราศาสตร์ยูเนียนหลักสูตร ทางไกลอันนี้ คงจะมีความสุข ในการเรียน ขอให้มีความสุขในการเรียน และก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ